ไทยพร้อมเป็นสะพานเชื่อมโลกเศรษฐกิจ นี่คือข้อความหลักที่นายกรัฐมนตรีอนุทิน ชาญวีรกูล ต้องการสื่อสาร ในเวที APEC CEO Summit สองพันยี่สิบห้า ที่เมืองคยองจูเกาหลีใต้ เมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาแต่คุณรู้ไหมว่าข้อความนี้มีความหมายลึกซึ้งกว่าที่คุณคิด และนี่คือจุดที่ส่วนใหญ่ของผู้คนอาจพลาดไป ในการประชุมสุดยอดผู้นำภาคธุรกิจของ APEC APEC CEO Summit สองพันยี่สิบห้า ภายใต้หัวข้อ Bridge Business Beyond นายกอนุทินได้เสนอถึงบทบาทของไทยในการเป็นสะพานเชื่อมโลกเศรษฐกิจ ซึ่งไม่ใช่แค่คำพูดแต่เป็นแผนการอันแข็งแกร่งที่มุ่งสร้างฐานรากที่มั่นคง และยั่งยืนเพื่ออนาคตของประเทศด้วยแนวทาง Quick Big Win ที่เน้นไปที่ สาม ด้านหลักคือการเชื่อมช่องว่างทางเศรษฐกิจ การสร้างโอกาสทางธุรกิจ และการมองไปข้างหน้าให้ไกลกว่าเดิม แต่ที่น่าสนใจคือนายกไม่ได้เน้นเพียงแค่การเติบโตทางเศรษฐกิจแต่ยังเน้นไปที่ความยั่งยืน และการเป็นผู้นำด้านภูมิอากาศด้วยนโยบายที่ส่งเสริมตลาดคาร์บอนการเกษตร ยั่งยืน และกลไกการเงินสีเขียว เพื่อบรรลุเป้าหมาย Net Zero ภายในปี สองพันหกสิบห้า และ Carbon Neutrality ภายในปี สองพันห้าสิบ ซึ่งเป็นเป้าหมายที่ท้าทาย และต้องการความร่วมมือจากทุกภาคส่วน คุณคิดว่าไทยสามารถบรรลุเป้าหมายเหล่านี้ได้หรือไม่ นี่เป็นคำถามที่น่าสนใจ และควรตอบร่วมกันในส่วนของความคิดเห็น การที่รัฐบาลพร้อมร่วมมือกับบริษัทเทคโนโลยีชั้นนำระดับโลก เพื่อเร่งการเปลี่ยนผ่านสู่ดิจิทัลของประเทศ เป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าไทย พร้อมที่จะเป็นสะพานเชื่อมโลกเศรษฐกิจแต่ความสำเร็จนั้นขึ้นอยู่กับการร่วมมือจากทุกภาคส่วน ดังนั้นการประชุม ซี อี โอ Summit ในวันนี้จึงไม่ใช่เพียงแค่การประชุมแต่เป็นการสร้างสะพานแห่งความร่วมมือ ที่ไม่เพียงแค่สร้างกำไรแต่ยังสร้างความก้าวหน้า และความเป็นธรรมความมั่นคง และความเจริญรุ่งเรืองร่วมกันนี่คือจุดที่ส่วนใหญ่ของผู้คนอาจพลาดไปว่าการเป็นสะพานไม่ใช่เพียงแค่การเชื่อมต่อแต่เป็นการสร้างความเข้าใจและความร่วมมือที่ยั่งยืน คุณเห็นว่าไทยสามารถเป็นสะพานเชื่อมโลกเศรษฐกิจได้อย่างไร ขอเชิญชวนให้คุณแบ่งปันความคิดเห็นในส่วนของความคิดเห็นเพื่อสร้างการสนทนาที่มีประโยชน์ และช่วยขับเคลื่อนไทยไปสู่อนาคตที่ยั่งยืน